อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะจากทางด้านของกองทัพอากาศสหรัฐค่ะเกิดเหตุเครื่องบินขับไล่ F สิบหก ตกขณะที่กำลังบินฝึกซ้อมใกล้กับกองทัพสหรัฐนะคะในเกาหลีใต้ซึ่งอยู่ห่างจากเกาหลีเหนือนะคะประมาณ หกสิบสี่ กิโลเมตรส่วนทางด้านของความคืบหน้านะคะระหว่างรัสเซียกับยูเครนล่าสุดก็ยังไม่สามารถที่จะบรรลุข้อตกลงที่จะให้ยูเครนส่งออกธัญพืชผ่านทางทะเลดำนะคะหลังจากข้อตกลงนี้จะถูกยกเลิกไปในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้ค่ะ ยูเครน รัสเซีย ตุรกี และสหประชาชาติ หรือว่า ยู เอ็น ไม่สามารถบรรลุข้อตกลงในการอนุญาตให้ยูเครนส่งออกธัญพืชผ่านทางทะเลดำอย่างปลอดภัย หลังรัสเซียนะคะจะยกเลิกข้อตกลงนี้ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม หากชาติตะวันตกยังไม่หยุดขัดขวางการส่งออกปุ๋ยและธัญพืชของรัสเซียซึ่งก่อนหน้านี้รัสเซียได้แจ้งว่าจะไม่อนุมัติเรือเข้าร่วมในโครงการส่งออกธัญพืชผ่านทะเลดำอีกจนกว่าชาติตะวันตกจะหยุดขัดขวางการส่งออกปุ๋ยและธัญพืชของรัสเซียและจะไม่ต่ออายุให้โครงการส่งออกธัญพืชผ่านทะเลดำหลัง สิบแปด พฤษภาคมนี้ไปแล้วจนกว่าความต้องการของรัสเซียจะได้รับการตอบสนองซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะรัฐมนตรีช่วยกลาโหมของรัสเซียยูเครนและตุรกีจะมีการประชุมหารือเรื่องนี้กันอีกครั้งในสัปดาห์หน้า ส่วนทางด้านของประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนนะคะก็เปิดเผยหลังจากกลับจากการเดินทางเยือนกรุงเฮลซิงกิของฟินแลนด์และกรุงเฮกในเนเธอร์แลนด์ว่าได้รับการสนับสนุนอาวุธทรงพลังให้แก่ทหารยูเครนทั้งทางบกทางอากาศและทางทะเลอันเป็นผลมาจากการประชุมกับชาติพันธมิตรแต่ไม่ได้ระบุนะคะว่าอาวุธที่ได้มานั้นจะเป็นอาวุธอะไรบ้างซึ่งก่อนหน้านี้เองเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาผู้นำยูเครนก็ได้ประชุมร่วมกับคณะผู้แทนจากสภาคอนเกรสของสหรัฐซึ่งก็เห็นด้วยที่จะร่วมมือกับยูเครนมากขึ้นขณะที่เซเลนสกี้ก็ระบุนะคะว่ายูเครนได้ต่อสู้เคียงข้างกับสหรัฐและเข้าถึงระดับความร่วมมืออย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ส่วนสถานการณ์ในเมืองบักมุตทางตะวันออกของยูเครนนั้นนะคะทางยูเครนก็ระบุว่าได้มีการเสริมกำลังนักรบตามจุดต่างๆเพื่อพยายามยึดเมืองบักมุตก่อนที่รัสเซียจะรำลึกถึงวันแห่งชัยชนะในสงครามโลกครั้งที่สองในสัปดาห์หน้าหลังจากที่กลุ่มนักรบรับจ้างของแวกเนอร์รัสเซียได้ประกาศแผนการถอนกำลังออกจากเมืองดังกล่าวแล้ว ส่วนทางด้านของสำนักข่าวของรัสเซียรายงานนะคะว่าหลายเมืองได้มีการสั่งห้ามใช้โดรนบินหลังจากมีความพยายามที่จะใช้โดรนโจมตีเขตพำนับอาศัยในทำเนียบเครมลินของประธานาธิบดี Vladimir Putin ผู้นำรัสเซีย โดยทางการเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กยืนยันนะคะว่าได้มีการปิดน่านฟ้าของเมืองสำหรับการบินโดรนไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ขณะที่ผู้ว่าการแคว้นเลนินกราดนะคะก็ได้ประกาศคำสั่งห้ามใช้โดรนบินแล้วเช่นเดียวกับกรุงมอสโกเมืองหลวงของรัสเซียและก็ทางด้านของบรรดาผู้เชี่ยวชาญก็คาดว่าภูมิภาคอื่นๆในรัสเซียก็จะมีการประกาศคำสั่งห้ามบินโดรนเพิ่มเติมอีก มาดูทางด้านของความเคลื่อนไหวกองทัพสหรัฐในเกาหลีใต้นะคะก็ได้ออกแถลงในวันนี้ระบุว่าเครื่องบินขับไล่ F สิบหก ลำหนึ่งได้ประสบอุบัติเหตุตกในระหว่างการฝึกซ้อมบินใกล้กับฐานทัพสหรัฐในเกาหลีใต้ซึ่งเครื่องบินขับไล่ดังกล่าวนะคะก็สังกัดฝูงบินขับไล่ที่แปดประสบอุบัติเหตุตกในพื้นที่การเกษตรใกล้กับฐานทัพอากาศโอซานเมื่อเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาท้องถิ่นซึ่งนักบินนะคะได้ดีดตัวออกมาจากเครื่องบินได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลใกล้เคียงไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ ส่วนทางด้านของนายคิมดองยอนผู้ว่าราชการจังหวัดคยองกีในเกาหลีใต้มีการโพสต์ข้อความลง Twitter นะคะระบุว่าหน่วยดับเพลิงท้องถิ่นได้ไปยังจุดเกิดเหตุเพื่อที่จะดับไฟที่ลุกไหม้โดยนักบินของสหรัฐก็ได้นำเครื่องบินขับไล่ F สิบหก ฝึกบินตามปกติแต่ระหว่างนั้นได้เกิดอุบัติเหตุซึ่งทางกองทัพอากาศสหรัฐได้ดำเนินการสอบสวนเพื่อหาสาเหตุที่ทำให้เครื่องบินตกแล้วซึ่งทางด้านของฐานทัพอากาศโอซานนั้นก็เป็นฐานทัพอากาศสหรัฐที่อยู่ติดกับเกาหลีเหนือห่างจากพรมแดนไปประมาณหกสิบสี่กิโลเมตรค่ะ ขอบพระคุณที่รับชมรายการ TNN ข่าวค่ำนะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก จะได้ไม่พลาดทุกรายการสดและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ